เท่าไหร่แล้วปีนี้
สอง
72
62ก็พอแล้ว แค่นี้ก็กระรอกกระแรกแล้วคิดถึงเพลงนี้อยู่เลยอยู่บ้านนาดีๆไม่น่า
เออมา สายันโชว์สายันหน่อยเลย
วิ่งมาได้เลยจะไม่บ่นเลยสักครั้ง
สายันไม่เคยมีแรงนะ ตีนคือเป็นจุดขายเลยใช่ไหมเป็น
ครับ ใช่
signature ของร้าน
แมน
เมนูเกี่ยวกับตีน
แต่ไอ้กระดูกนี่อย่าไปกินเด้อมันจะคาคอ
บอกไปแล้วนะที่เห็นไปใบ้หวยทั้งหมดนะมิจฉาชีพ
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยคนในวงการเนี่ย
เขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวพอหน้ามันไม่นิ่งอยู่ไหมมันจะเป็นงวดนี้ไม่เถยจะค่านะ อร่อยมาก
ปลาร้าหนูใช้ได้ไหมคะต่างจากปลาร้าพี่ไหม
ได้ อันนี้เหรออ้าว ไม่ใช่ปลาร้าสุนารีหรือทำไมมันอร่อยแท้
แล้วระหว่างปลาเค็มร้านเนี่ยเคยพูดคุยกับลุงโน้ตหรือยังว่าของเราขายดีกว่า
เนี่ยของป๋าเนี่ยโอ้วันนี้ขายได้ประมาณ 50-60 โลว่ะแล้วของศูนย์ล่ะของหนูก็ประมาณ 600-700 โลค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันศุกร์นะจ๊ะวันนี้พามากินของแซ่บของนัวมากินตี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 น น่าควรจะได้กินไหมเตี๋ยวเต็มตีนค่ะวันนี้เขาล่ำลือว่าอร่อยมาก อยากมาที่นี่มาเจอเจี๊ยบแต่วันนี้ได้ข่าวว่าเจี๊ยบไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรรู้สึกจะเจอพี่เฉินอันนี้คือแบบพี่เฉินนี่แบบว่าสุดที่รักเลย นะเมื่อก่อนตอนพี่เฉินเขาอยู่คณะตลกเนี่ยเขาจะเป็นตัวร้องสายัน ชอบมากอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันค่ะไป พี่เฉิน แหลมแหลมแหลม โอ้ยสวัสดีโทษค่ะหนูโอ้ยหนูขอโทษนะหนูตะโกนข้ามหัวหนูขอโทษ
อยากถ่ายรูปด้วย
ได้
ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้
ขอโทษขอโทษ
ลูกเลยดีใจจังเลยโหดูตามคลิปตาม TikTok ตามอะไรสวยจังเลย
จ้ะวันนี้หนูเห็นพี่หนูดีใจหนูก็เลยตะโกนเลย
ถ่ายรูป
ไหนจะถ่ายรูปไหมคะกล้องคะกล้อง
กล้องอยู่
ทานก่อนก็ได้ค่ะทานก่อนก็ได้ทานก่อนไหม
ไม่เอาตอนนี้แหละ
เอาเลยถ่ายก่อน
ดีใจจังเลย
มาหนึ่งเดี๋ยวถ่ายตรงนี้นะครับ1 2 3โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ เอาแปะที่ไหนเนี่ย
มองไกลๆว่าใครวะ
คิดถึงสายันสัญญาเลย
สบายดีใช่ไหมสุขภาพ
ปวดขาปวดแอวเลย
เท่าไหร่แล้วปีนี้
2
72
62ก็พอแล้ว แค่นี้ก็กระรอกกระแรกแล้ว
แล้วไหนเขาบอกลูกชิ้นอร่อยอ่ะ
หมดแล้ว
ขายดีเรามาช้าไง
ครับ
ครับคำเดียวด้วย ขายดีหรือว่าเราเอามาน้อย
เอามาน้อย
แกไปเดี๋ยวไปหนูไปหากินก๋วยเตี๋ยว
เอา โชคดีจ้าโชคดี
ไหนดูสิโอ้บรรยากาศร้านเขาใหญ่โตมโหระทึกนะ ร้านเขานุ่นน่ะมี น้ำพุด้วยมาดูซิมีอะไรบ้างเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะลูกมีส้มตรงส้มตำหมูสเต๊ะมีใช่ไหม หมูเต๊ะค่ะ หมูเต๊ะ
แล้ว
ตำซั่ว ตำอะไรอร่อยตำปลาร้า
โอ้ย
โอ้ตำตีนด้วยนะโอ้โหแกจบงานนี้ต้องมาเจอตีนตำตีนจ้ะตำตีน ไหนเห็นมีน้ำอะไรเมื่อกี้อ๋อน้ำฝรั่งนี่แหละไม่ได้กินนานละ พี่นั่งกันหนูเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไร อ่ะก็ นั่นแหละเป็นเส้นหมี่ ของแม่ไม่เอาแมวอก เอาตีน เอา
เน้นตีน
เน้นตีนไหม
ตั้งใจมากินตีนเลย
ใช่
โอ้ยตีนนี่นุ่มละลายในปากเลยดิ เข้าไปเอาจริงนะ ดูกระเดี่ยวเคี้ยวกินได้
จะได้จังตั้งใจจะมากินใน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นพี่เฉินเนี่ยไม่ได้กินเลยโอ้ยเสียดายแท้คิดถึงสมัยคาเฟ่นะพี่นะ สนุกสนุก
ตีนนัว
พี่เฉินรู้จักกันได้ยังไง
โอ้โหเราเป็น FC เขา
ตั้งแต่สมัยอยู่
สมัยคาเฟ่นะ
คาเฟ่อยู่ลูกทุ่งแล้วนะ
อยู่ลูกทุ่งพี่เฉินเขาก็อยู่วงลูกทุ่งมาก่อนอยู่วงอะไรนะพี่เฉิน
วงเสรีรุ่งสว่างพุ่มพวงดวงจันทร์
ดูดิ
ตั้งแต่เปิดตัว
ก็มีไปเล่นวงแล้ว คาเฟ่เขาก็จ้างเรานักร้องถ้าใครดังเขาก็จ้างใครคนนั้นไปอย่างเงี้ยแหละเราก็จะไปเจอตลก เราก็จะนั่งดูแล้วชอบดูตลก
ตามงานต่างจังหวัดก็เจองานวัด
หลังๆก็พอ คาเฟ่ เงียบๆไปก็เจอกันตามวงไฮโลเอา
คิดถึงเพลงนี้อยู่เลยอะไรอยู่บ้านนาดีๆไม่น่า
ทรมาน สายันโชว์สายันหน่อย
ทิ้งมาได้เลย จะไม่บ่นเลยสักครั้ง
สายันไม่เคยมีแรงแล้ว
วันนี้ก็มีสักสามตัวไปแล้ว
อะไรล่ะ
หวยนะไม่ใช่ลูกหมา
อ๋อนึกว่าหมาเนี่ยหมาน่ะมีเยอะเลย ไม่เอาไม่ต้องมาขอเลยบอกแล้วบอกไปแล้วนะที่เห็นไปใบ้หวยทั้งหมดอ่ะมิจฉาชีพเกลื่อนกลาดไปหมดเลย
โอ้มันเอาใครต่อใครมา
เต็มหมดอ่ะคนมีชื่อเสียงมันเอาหมดอ่ะ
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยคนในวงการเนี่ย
พูดเป็นเรื่องเป็นราวพอหน้ามันไม่นิ่งอยู่ไหมมันจะเป็นนวดเนื้อไม่เถยจะขั้นนะ
แต่ตอนนี้คนอื่นซาไปหมดแล้วเหลือแต่สุนารีเนี่ยที่ออกบ่อยมาก
ใช่ ใช่
ก็คนไปตามเยอะไงเพราะตามเยอะคนไปดูเยอะไปหลงเชื่อมันเยอะมันก็เลย มันก็ไม่หยุดอะเด็กก็นี่คนโดนโกงน่ะก็โทรมาด่าหนูส่งข้อความมาด่าหนู กลายเป็นคุกคามสิทธิแม่ไปแล้วตอนเนี้ย นอนก็ไม่ได้นอนโทรด่าโทรรับสายก็ไม่ได้แต่กลายเป็นเราไม่รับสายแล้วปิดโอกาสตัวเองเสียโอกาสไปหมดเลย ที่เครียดนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เราอะแป๊บเดียวเราก็เอามันออกจากหัวได้แล้วแต่เรา สงสาร FC เราคนแก่คนเฒ่าที่เขามาติดตามเรานะแล้วเขาโดนหลอก
เขาก็ซื้อหวยแหละคนเฒ่าคนแก่แหละอย่างพวกเราก็ซื้อหวยแหละ
ซื้อหวยรัฐบาล
เราจะเคยซื้อเลย
ดีที่สุดมาเลยลูกมา
ซื้อตามเลย
อันนี้ยำแหนม
แล้วคือทุกคน
เชิญเลยลูก
ก็จะมองเห็นว่าคุณสุเนี่ย ชอบเล่นหวย มันอภพรเงี้ยใช่ไหมชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กันอะไรเงี้ย เขาก็เห็นว่าเอ้ยถูกบ่อยไว้อะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าถูกแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มที่ซื้อ
มันไม่คุ้มหรอกแล้วหนูหยุดมาแล้วด้วยหนูหยุดตั้งแต่ตุลามาแล้ว หยุดตั้งแต่ตุลาปี67แล้ว
ตอนทำงานด้วยกันคาเฟ่เขาฮอตไหม
แต่พี่เฉินเป็นเขาเก่งนะพี่เป็นทั้งตัวปู ด้วยตัวดิ้นด้วยเนาะเขาได้ครบดิ้นเล่นได้ตัวดิ้นได้แล้วก็ปูได้ พี่เล็กก็ตัวปูเนาะพี่เล็กก็ตัวปู
เล็กนี่ตัวปูถาวรเลย
ปูเป็นหลักเลยเหมือนนุ้ยอ่ะนุ้ยอ่ะปูได้ดิ้นได้นะ ตลกอ่ะถ้าปูได้ด้วยดิ้นได้ด้วยได้เปรียบ
อย่างนี้สาวก็ตึงเลย
โอ้โหเดินเข้าหน้าประตูคาเฟ่นี่โอ้โหกว่าจะได้เข้ามาดึงซ้ายดึงขวา
หมา
คนนี่แหละ
สมัยก่อนหนูเป็นยังไงอ่ะลองพูดมาด้วย
แพรวๆเลยแหละ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้น
อะไร
FC เขาเยอะมากพวงมาลัยนี่ล้นหลาม บางคนก็ หมดเป็นแสนเป็นล้านกกหูไม่ได้ดม
แล้วพี่เฉินหมดไปเท่าไหร่
เสร็จตลกหมด ยำแหนมข้าวกรอบค่ะโอ้เขามีอาหารหลายอย่างไหนเขาเปิดแล้วเขาก็ทำแบบ ครบวงจรนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยังมีอีกเยอะนะเมนูเยอะๆเลยที่แนะนำไปที่แรก ของหวานก็มีนะพวกลอดช่องไทยสิงคโปร์ขนมถ้วย หมูเต๊ะ นี่มาแล้วหมูเต๊ะหมูเต๊ะ นี่ก็ทีเด็ดเลย
อร่อยอร่อย
อะไรอะไรก็ใส่ไปก่อนเลย เหลือช้อนมันก็ยังดี กลืนยาก
เดี๋ยวลองนี้นะ
เมนูแนะนำของทางร้านตำอะไรนะ
ตำตีน
ตำ
ตีนเต็มครก เต็มจาน แซ่บบ่
อร่อย
ตีนนี่ตุ๋นแบบนุ่มละลายในปากเลยนะเข้าไปนี่ดูดมันละลายไม่เชื่อลองดู
ร้านนี้ก็คือจุด ตีนคือเป็นจุดขายเลยใช่ไหม
ใช่
เป็น signature ของร้าน
แมน
เมนูเกี่ยวกับตีน
กระดูกกระเดี่ยวเคี้ยวกินได้เฉพาะกระดูกข้อมันนะนุ่มนะละลายในปาก นะ แต่ไอ้กระดูกนี่อย่าไปกินเด้อมันจะคาคอ
ใครจะไปกินได้ แต่พวกข้อเล็กๆน้อยๆนี่มันลื่นหายไปเลยนะ
ใช่
อร่อยอร่อยค่ะ
กระดูกที่กินไม่ได้นี่ก็ เก็บสะสมไว้นะไม่ต้องทิ้งก็ได้
เอาไว้ไปใส่หม้อตุ๋นคืน
เอาไปเที่ยวรอบโลกกับเจี๊ยบเชิญยิ้ม สะสมไว้2 ตันแต่มันพาไปเที่ยว
เนาะ อร่อยค่ะเดี๋ยวลองนี่ดิ
โอ้ไม่มาตรงกับเสาร์อาทิตย์ พี่โน้ตมา
ไม่นี่จังหวะมัน
ไม่ได้
ของลูกชาย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว เอาเด้อตามสบายรถ
จ้าจ้าพี่ ขอบคุณมากจ้ะ
จ้า
ได้ค่ะ
ครับ
ขอชิมก๋วยเตี๋ยวโชว์นะ เส้นเล็กของปอน แต่อันนี้คือผ่านนะลูกบอกเลยว่าผ่าน ผ่านมาก ไม่ว่านะ รู้ว่าแม่หิว
อร่อยไหม
อร่อย หวานชายบอกอร่อย น้ำมาจาดเขาอร่อยด้วย น้ำซุปเขา สำหรับแม่แม่ไม่ต้องใส่น้ำปลานะ นี่ยังไม่ปิดฝาพริกนี่คือ ยังไม่จบนะฮะบอกก่อนนะฮะ มา จ้ะมาเลยจ้ะวางเลยจ้ะหนูขอบคุณนะคะ เนี่ยเยอะที่ไหนอะพริกเนี่ยใส่แป๊บเดียวหายหมดแล้วอะ จริง รสชาติมันใหญ่นะเนี่ยชามละ500เพื่อเขา บอก
ให้เราก็ลืมถามราคา
เจี๊ยบมันจะดักเตะหน้าเตะปากกูดิ บอกว่าชามละ500เดี๋ยวแขกก็ไปเข้าร้าน
มองอยู่นานแล้วน่ะ นาน
อร่อยจะอร่อย อร่อย คนไปคนมาเปื่อยหลุดหมด เนี่ย ตีนนั่นเนี่ย ง่ายมาก
เคี้ยวง่ายกว่าเส้นไหม
เพราะกระดูกข้อมันคายไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเปื่อยไปหมดเลยอ่ะ
ก็ตุ๋นดีนะ
อันนี้คือ ปีกบน ปีกบน ฉันอยากตุ๋นนะเนี่ยปีกบนเนี่ยจะไม่เปื่อยเท่า ไม่เปื่อยเท่ากันก็แยก
แยกอ๋อไม่ได้แบบว่า
ก็แยกตุ๋น แต่ตีนคือเปื่อยเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเต็มตีนยินดีต้อนรับนะคะ
อร่อยมาก
ปลาร้าหนูใช้ได้ไหมคะต่างจากปลาร้าพี่ไหม
ได้ อันนี้เหรออ้าว ไม่ใช่ปลาร้าสุนารีหรือทำไมมันอร่อยแท้ ตีนนี่คือแบบสุดยอดของที่นี่แล้วใช่ไหมเป็น signature ของร้าน
ใช่ค่ะใช่หนูคิดค้นกว่าตั้งนานกว่าให้มันจะได้นุ่มขนาดนี้
ดีนะมันกระดูกมันไหลไปหมดเลย
ใช่
เหลือแค่แท่งกลางมันอย่างเดียวเลย
มันมียำตีนที่ใส่น้ำปลาร้า อันนั้นก็เลียนแบบมาจากอะไรนะเขาเรียกอะไรพวกขี้เหล้าอะค่ะ เวลาเอานู่นเอานี่มายำใส่แบบน้ำปลาร้าแล้วใส่น้ำปลาร้าหนูก็เอามาเลียนแบบเขาอันนั้นนะขายดี อันนั้น signature กับเหมือนต้มแซ่บ ต้มแซ่บก็ต้มแซ่บเรานี่แหละแต่ใส่ต่างกันที่น้ำตุ๋น ถ้าต้มแซ่บตามร้านส้มตำถ้าส้มตำตามร้านอะไรนะข้าวต้มก็จะเป็นน้ำใสๆแต่ของเราเป็นน้ำเขาเรียกน้ำตุ๋น แล้วระหว่างปลาเค็มร้านเนี่ยเคย พูดคุยกับลุงโน้ตหรือยังว่าของเราขายดีกว่า
หมายถึง
เคยทักกันหรือยัง
งำกันใช่ไหม
ใช่งำกันเนี่ยเคยบอกเขาหรือยังว่าของฉันขายดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนั้นไปเจอกันรายการไมค์ทองคำป๋าเป็นยังไงร้าน เดี๋ยวเต็มตีนขายดีไหมจะมาขายเสาร์อาทิตย์ไหม เนี่ยของป๋าเนี่ยโอ้วันนี้ขายได้ประมาณ50-60 โลว่ะ
ใช่ใช่ใช่
50-60 โลว่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีดีดีป๋าดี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 แล้วของศูนย์ล่ะเขาเรียกว่าศูนย์นะศูนย์แล้วของศูนย์ ของหนูก็ประมาณ 600-700 โลค่ะวันนี้ แกบอกนั่นนั่นงำกูเชียวงำ วันนั้นทอดมาให้กิน
เขาชอบนี่
กินข้าว2 รอบ 3 รอบเลย แกก็คนต่างจังหวัดเนาะ
เขาชอบ
คนบ้านนอกเราจะชอบกินพวกปลาเค็มพวกนี้
นั่นแหละ
เสร็จแล้วก็เลยบอกป๋าเดี๋ยวหนูจะเอามาให้แล้วเอาไปทอดกินที่บ้านก็บอก คุณศูนย์ผมไหว้แล้ว ถ้าจะเอามาให้ผมทอดมาให้ผมเลยนะ
ใช่ใช่ทอดแล้วก็บีบมะนาวหั่นหอมมาให้แกเลย หนูสั่งของพี่สุมากินอ่ะเป็นตัว
อ๋อปลาเค็มละ
ใช่ดูทุกวันดูใน TikTok ดูไปดูไปเอานะมันต้องซื้อสักอันหรอวะสั่งมากินแต่อร่อยค่ะ
โชคดีนะที่กดทันนะพี่แหม่ม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปกติไม่มีใครทันเลย
ใช่กดไม่ค่อยทันมันแป๊บเดียวหมดเพราะว่าเราลงน้อย
ดีนะทำปลาร้าเค็มขายอ่ะ
ทำแค่มีความสุขนั่นแหละ
มันก็เยอะนะ
แต่ว่าความสุขเราอาจจะเยอะหน่อย
ทำไปเถอะ
เนี่ยลูกหลานก็ช่วยล้างปลาหมักปลาทุกอย่าง ลูกชายก็เหมือนกัน หลังๆเด็กๆมันไปช่วยหมดนะ
เหรอ
โลเธอมันช่วยหมด
ไม่เขาเห็นเราทำเหมือน
เพราะว่า <coughs> ให้เขาไปเรียนรู้ ทุกอย่างขั้นตอนตั้งแต่ล้างผสมหมักนู่นนี่นั่นแพ็คซีลส่งอร่อยมากค่ะทุกคนจริงๆอยากจะสั่งหลายๆเมนูมาลองชิมนะแต่ว่า มันน่าจะไม่หมดน่ะ เจี๊ยบ พี่สุมาอุดหนุนเลยเด้ออร่อยมากน้อง สมคำล่ำลือ อยากมานานมากแล้ว อร่อย ก็ขอให้คนมากินเยอะๆเดี๋ยวจะช่วยรีวิวให้เต็มที่ขี้เต็มเกงเลย อร่อยทุกอย่างค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเลิศแน่นอนไม่เสียชื่อ ตำตีน หมูเต๊ะ แหนมยำแหนมข้าวกรอบอร่อย ทุกคนค่ะ โอ้ยอิ่มมาก อิ่ม
เหมือนเมาตีน
เมาตีนจริงๆค่ะ ตำตีนก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเต็มตีน แหนมยำแหนมข้าวกรอบเนาะแล้วก็หมูเต๊ะ สั่งยำแหนมกับหมูเต๊ะกลับบ้านแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องมากินร้อนๆของข้าวอร่อยของข้าวอร่อยค่ะ นะวันนี้ก็พามาประมาณนี้ค่ะไลฟ์สไตล์สบายๆของสุนนะคะ ทุกคนค่ะก็ฝากติดตามนะคะที่ Bangpoon Campus นะคะ campus นะคะ EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปดูอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นหมู่กันนะขอบคุณนะคะทุกคนรักนะจวบจวบ <laughs> เจอกันค่ะเจอกัน ไม่กล้าโยกมากนะแค่นี้แหละ สารดูดิ ก็ต้องผ่านะเนี่ย ยองอายุ เท่าไหร่6 ปี
หยอดตาก็ไม่หายเหรอฮะ
ได้ซื้อยาหยอดตาอะไรไม่ได้ไปหาหมอไหม ไม่ได้ไปเลยเหรอ
เขาเป็นนานแล้วเหรอ
เขาไปหาหมอไหม
ต้องหยอดตาก่อนเบื้องต้นหมอต้องผ่าใช่ อะไงครับ
หมูหยอง
หมูหยอง
ถูกไหมจะพูดตัวเมีย ตัวเมียเหรอเอาหมูหยองอ่ะ
ดูเชื่องมากเลยอ่ะ
ไปหาหมอดู ว่ายังไงนะลูกนะ แล้วทำหมันเขาไหม ไม่ได้ทำใช่ไหมถ้าไม่ทำอนาคตก็มดลูกก็จะอักเสบนะ
ใช่
ก็จะ บวม
เป็นอีกแล้วเป็นอยู่แล้ว
เป็นอย่างอื่น เขาต้องทำเพราะว่าเขาไม่ได้ผสมพันธุ์
ไม่ได้ใช้งาน
เขาไม่ได้ใช้งานมีปัญหาเดี๋ยวจะประสานแบบ เรื่องน้องไปหา
น้อง
ไม่ถ่าย
อ่ะถ่ายเลย
นู่นเรียกดิ
หยอง
หยอง
มองเร็ว
เออยกขา
ยกขาด้วย
เอาไปยังสวัสดีดิสวัสดี